สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานเอาไว้รับประทาน ซึ่งเหมาะกับช่วงอากาศแบบนี้มากเลยนะคะ หลังจากที่ลมหนาวมันพัดผ่านเราไปนะคะ มันอยู่กับเราเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นเอง อากาศเนี่ยก็กลับมาร้อนแบบปกติแล้วนะคะ เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทำเป็นเมนู icecream กันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นไอติมรสช็อกโก้โอรีโอค่ะเพื่อนๆ ด้วยวัตถุดิบเพียง สี่ อย่างเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เราไม่ใช้เครื่องทำไอติม หรือว่าเราไม่ใช้ตะกร้อไฟฟ้าเลยนะคะ ใช้แรงงานมือล้วนๆเลยค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมค่ะ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โอรีโอ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผงโกโก้ ยี่สิบ กรัม แล้วก็อันนี้สุดท้ายเป็นนมข้นหวานนะคะ หนึ่งร้อย กรัม สูตรนี้เนี่ยจะค่อนข้างหวานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบรับประทานหวานสามารถลดนมข้นได้นะคะ ลดให้เหลือสัก ห้าสิบหกสิบ กรัมก็ได้ค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยขั้นแรกเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มจากนำวิปปิ้งครีมเนี่ยมาเทใส่โถที่เราจะใช้ตีกันนะคะ การตีของเรานี้ใช้เป็นตะกร้อมือค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่มีตะกร้อมือนะคะ สามารถใช้ส้อมแทนก็ได้นะ สูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กหอมากๆเลย เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยนะคะ เตาแก๊สก็ไม่ต้องใช้ เตาอบก็ไม่ต้องใช้ เครื่องทำไอติมก็ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้แค่ตู้เย็นกับแรงงานตัวเองเท่านั้นเองค่ะ ใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะคะ ตีวิปปิ้งครีมไปเรื่อยๆค่ะ อ่า วิปปิ้งครีมที่เราจะนำมาตีวันนี้เนี่ยเป็นวิปปิ้งครีมที่ออกจากตู้เย็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครีมเนี่ยมันจะต้องเย็นนิดนึงนะ มันจะได้ตีได้ง่ายนะคะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเขาเริ่มเป็นรอยตะกร้อแบบนี้นะคะ อ่อนๆ ขึ้นรอยตะกร้ออ่อนๆแบบนี้เนี่ย เขาเริ่มข้นขึ้นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เราก็จะทำในขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะใส่ผงโกโก้แล้วก็นมข้นหวานลงไปนะคะ ใส่ทั้งสองอย่างนี้ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครจะไม่ใส่เป็นผงโกโก้ก็ สามารถใส่เป็นผงชนิดอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผงโอวัลตินก็ได้ หรือว่าผงไมโล หรือว่าเป็นผงชาเขียวก็ได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราทำเป็นไอติมช็อกโกโอรีโอนะคะ ตามชื่อมันเลยก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นผงโกโก้ค่ะ ใส่ทั้งโกโก้แล้วก็นมข้นลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะคะ ตีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตีจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราเนี่ย เขาจะตั้งยอดอ่อนนะคะ ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ใช้แรงนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครมีเครื่องตีอเนกประสงค์ เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน จะเป็นการทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นเวลาไปได้เยอะนะคะ แต่สำหรับเราอยากให้คนที่ไม่มีพวกตะกร้อไฟฟ้าเนี่ยทำตามได้ เราก็เลยใช้เป็นตะกร้อมือเหมือนกันนะคะ เนี่ยตีจนเขาตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้ตั้งแข็งเกินไปนะ เดี๋ยวไอติมของเราจะเนื้อด้านนะคะ เราก็จะใส่เป็นโอรีโอลงไปค่ะ โอรีโอของเราวันนี้เนี่ยเราก็ใช้มือหักเอาแบบนี้นะคะ หักเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ใครจะใช้สากทุบหรือว่าจะเอาไปบดก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอยากได้เนื้อโอรีโอที่แบบเต็มๆคำแล้วก็เลย หักด้วยมือค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คนตะล่อมให้โอรีโอเนี่ยเขากระจายอยู่ทั่วตัวครีมของเรานะคะ ไม่ต้องคนนานนะ เดี๋ยวครีมของเราจะเหลวหมดนะคะ คนนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ เราก็จะนำเขาไปใส่กล่องใส่พิมพ์หรือว่าใส่เป็น ตัว ตัวอ่าที่เอาไว้สำหรับทำไอติมอะค่ะ เพื่อนๆที่เป็นช่องแล้วก็มีไม้เสียบอันนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่เป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ปาดใส่ลงไปให้เต็มเลยนะคะ ส่วนที่ติดขอบถ้วยเนี่ยก็เอาออกมาให้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆเสียดายค่ะ หลังจากที่เราใส่ ครีมลงไปในพิมพ์ในกล่องแล้วเนี่ย เราก็เคาะๆให้เขา ไล่ฟองอากาศนิดนึงนะคะ ปาดหน้าให้เรียบเนียน แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าช่องฟิตกันค่ะ เข้าช่องฟิตข้ามคืนไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เช้าวันต่อมาเนี่ยเราก็ได้รับประทานพอดีนะคะ อันนี้เป็น ตัวไอศกรีมที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแช่เย็นจนเขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ หายไปครึ่งนึงเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใครรับประทานเข้าไปนะคะ ก็ดูจากส่วนที่หายไปก็น่าจะพอบอกได้แล้วว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำเขามาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ช่วงที่ออกจากตู้ตู้ตู้เย็นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความค่อนข้างแข็งแล้วก็จะใช้สกู๊ปตักได้ค่อนข้างยากนะคะ ก็วางเขาเอาไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาพอละลายแล้วเดี๋ยวมันก็จะตักได้ง่ายขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไอศกรีมช็อกโกโอรีโอของเราในวันนี้นะคะทำง่ายเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ใช้วัตถุดิบเพียงสี่อย่างเท่านั้นเอง ถ้าหากว่าใครชอบรับประทานของหวานเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยเมนูนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เดี๋ยวสูตรเนี่ยเราจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ